เออมันคันว่า
ก็
ที่ ที่อ้ายเห็นผล
มัน
ที่กินจริงๆเลยนะ
กินจักกล่อง
อา
กล่องแรกเราก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
เป็นแล้ว อา
อืม
นะ
สุดยอด
อ่า
อืม
ก็พอไปได้แล้ว กล่องที่สองตอนนี้ก็คือโอเคแล้วอ่านหนังสือตัวน้อยๆได้แล้ว
เห็นบ่
อืม
อืม
แล้วทีนี้อ้าย อ้ายพร้อม พร้อมที่จะไปแบ่งปันให้ทาง ทางนั้นเนาะ ทางงานเลยเนาะ แล้วก็เขาก็ อ้ายก็เคยผ่านระบบของหมอเซ้งอยู่แล้ว อ้ายเคยมาแชร์ของหมอเซ้งอยู่บ่
ครับ
เคยแชร์อยู่บ่
หมอเสงหมอเสงไม่เคยแชร์
บ่เคย
บ่เคยแชร์
นะครับ
เขาเขาบ่ได้ให้ขึ้นเวทีไปเว้าเดะ
เออเพราะว่าหมอเสงเขายังบ่ถึงตำแหน่งนั้น
บอก
เออ
แม่นๆ
เราเป็น
ยังบ่ได้ขึ้น
บ่บ่
แค่
ไปเว้า
แต่ว่าแต่ว่าเรากินผลิตภัณฑ์เขาก็บอกเดะ
ตำแหน่งนักขายซื่อๆอืม
แต่ก่อนข้อยเคยไปแชร์
อืม อืม
ไปแชร์ เพราะว่าแต่ก่อนข้อยลงข่าวนะ ข้อยไปกินของหมอเซ้ง ข้อยได้เคยไปแชร์อยู่แชร์ว่านสูตรหนึ่งสูตรสองข้อยกินนะ
อืม
อืม
เออก็ได้แชร์อยู่
อืม
แต่ว่าสำหรับอ้ายนี่ สำหรับอ้ายนะ วันนั้นสะสูด
เสื้อสูท
สะสูดครับ
นะเอาต้องลงทุนไปซื้อสูตรพุ่นหวา
เอามีบ่
บ้
นี่
ล่ะ
า แต่อ้ายมีสูทอยู่ก็ใส่สูทไปโลด
บ่ว่ามัน
บ่มีก็บ่ใส่ บ่เป็นหยัง
อ้ายคิดดูอ้ายดู
เออมีอยู่ว่าซื่อๆ
คิดดู
อืม
ครั้งแรกในชีวิต เคยเจอแบบนี้บ่
หือ
ครั้งแรกในชีวิต เคยเจอแบบนี้บ่
ไม่เจอ
ขึ้นมาจับไมค์อยู่ประกาศ
เวที
อ๋อ
คน
ใหญ่
มัน
ห้าร้อย
แหล้ว
มันไม่ใช่ปัญหาครับ
คนโอ้ ใช่ใช่
นั่นแหละ เราเอาเลย
อืม เราเว้าได้
เออ เรา
อืม
นะ
เว้าได้ นี่ นี่ อันนี้คือความยิ่งใหญ่ มีนักข่าว นักข่าวหนังสือพิมพ์
ปริญญาอัดภาพลงวิดีโอของบริษัท
เอาภาพลง แล้วงานนี้มันเป็นงานแค่นี้นะ แล้วเอางานตัวนี้ไปศรีสะเกษไปจับเบนซ์
โอเค
อืม
เราก็
เบนซ์ก็สิเอามา วิออสก็สิเอามาได้ไวนะ
คือเราไม่ต้องพูดมากเนาะเว้า
อาสามบ่เกินห้า
เออ
แค่ไอ้ที่เรากินยามา
นาทีครับผมครับ ครับ
แล้วผลมันตอบรับจั่งใด
เออ เออ
อืม
อ่า แล้วเราก็จะบอกว่าผู้ใดแนะนำเราไปแค่นั้น
เออ ๆนั่นแหละ แนะนำตัวเองก่อน
เออ แนะนำตัวเองก่อนครั้ง
เออแล้วก็
ว่าตัวเองชื่อหยัง
แรกเออ
อ่าตัวเอง
อยู่ไส
แล้วก็คนแนะนำมา
อ่า
เดี๋ยวถึงวันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบริยบีบจะคุยอีกทีก็ได้
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยค่อยมาคุยอีกทีหนึ่ง
เออ เดี๋ยวจะยืนเว้าใส่ไมค์ให้ฟังว่ามันโอเคไหม
อานั่นแหละ
อธิบายโลด
วันที่
อ่า
ตามที่พี่รู้สึกหั้นล่ะ
วันที่เสา
อ่
ที่เรากิน
วันที่ยี่สิบห้า
า
ผู้นำมาเฮ็ด ทำบุญอยู่หนองคาย แล้วก็เข้าไปแล้วเราก็จะลอง ลอง ลองพูด
เอาสองหกสองหกเออวันนี้สองหกเชิญนะพี่เลย
เออเสาร์ เสาร์หกตอนเช้า เออ
ตอนเช้า
ทำบุญอยู่ที่ออฟฟิศ
ก็เพนถือว่าเป็นเพนแล้วเริ่มเก้า
ตอนเช้าเลาไปได้บ่ล่ะ ต้องถามเลา
สิบโมงสิบโมง
วันที่ยี่สิบหกเหรอ
ออกจากตลาดมาพอดี
เออ
สิบโมงเพนเป็นเพน
ทำทำบุญ วันสาขบูชานั่นแหละ อยู่ที่ออฟฟิศ
สิบเอ็ด สิบโมง สิบโมงครึ่งได้บ่
สิบโมงครึ่ง
เออซาร่าไปเอื้อยกับอ้ายไป
สิบโมงครึ่งน่าจะได้อยู่
เออ แล้วก็ผู้นำกับไอ้พบปะกัน อันนี้แหละจะคุยเรื่องนี้โลด คุยเรื่องนี้เลยอืม
อืม เราก็สิได้คุยเรื่องนี้นำเข้าไป
เออ
คือทำบุญเลี้ยงพระอยู่บริษัทเราพร้อมวันที่ยี่สิบหกอะนะ
อันนี้คือไปทำบุญซื่อๆบ่มีอย่างอื่น
อ่าหลัง
จ้า
เพียงแต่พบปะกันนิด
หลัง
พบปะ
หน่อย
หลังหลังจากหลังจาก
กันนิดหน่อย
หลังจากทำบุญแล้ว แล้วก็ผู้นำมาวางแผนกันที่